เกิดมาแล้วเราเราเราเกิดมาได้ไม่ไม่เสียชาติเกิดไง ได้เห็นบุตรของพระพุทธเจ้าล้านเปอร์เซ็นต์คือองค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวันป่าวันตาย เห็นเทศเนี่ยหลายการใช่ไหม แม้แต่ชีวิตก็สละได้ เรื่องธรรมเรื่องวินัย ไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่องเรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องข้อวัดปฏิบัติในการเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่อง สุดโต่ง ถ้าใครไม่เคารพหลวงตาไอ้หมอนั่นเป็นผีบ้าละ ใช่ไหม แม้แต่พระองค์สังฆราช ก็ยังเคารพองค์หลวงตา เห็นเลยพวกเราล่ะเป็นเปรตเป็นผีมาจากไหน นี่ เรายังคอยอยู่นี่ คอยช้างเผือกตัวที่สาม หมู่คณะพูดให้ฟัง อืมหมู่คณะพูดให้ฟัง ไม่นั้นน่ะ ศิษย์ที่เป็นผู้ใกล้ชิดองค์หลวงตาที่เป็นด็อกเตอร์ก็มาพูดให้เราฟัง เราไม่ได้ยินกับหูนะ ว่าหลวงตาได้เทศไว้ ว่าช้างเผือกตัวที่หนึ่งคือหลวงปู่มั่น ช้างเผือกตัวที่สองคือองค์หลวงตา เดี๋ยวนี้ ช้างเผือกตัวที่สาม อยู่ป่าอยู่ ไม่นานจะออกมา หมู่คณะพูดให้ฟังนะแล้วก็ฟัง วันนั้น ด็อกเตอร์ที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัว ที่อยู่ใกล้ชิดนั่น มาพูดให้หลวงปู่ฟังเหมือนกัน หลวงปู่เพิ่งได้ฟัง หมู่คณะพูดให้ฟังตั้งแต่อยู่ป่าแล้วล่ะตั้งแต่ที่เราได้ยินได้ฟังคือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อยู่ที่ถ้ำเงาแม่เสลียง หมู่คณะผ่านไปผ่านมานี่แหละก็เลยพูดให้ฟัง แล้วก็ฟัง แล้วก็สาธุกับพ่อแม่ครูอาจารย์รูปนั้น ใช่ไหมล่ะ ทีนี้พอ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เราก็ได้ยินหมู่คณะพูดเรื่องนี้อีก ก็ฟัง เพราะเราไม่ได้ยินใช่ไหมล่ะคือเราไม่ได้ยินจากปากขององค์ท่าน ใช่ไหมล่ะว่าพระ ไอ้ว่าไอ้ไอ้ช้างเผือกตัวที่สาม เราไม่ได้ยิน อันนี้หมู่คณะมาเลยพูดให้ฟังแล้วก็คอยอยู่นี่แหละเราว่างั้น ถ้าเป็นไปตามที่พ่อแม่ครูอาจารย์เทศนะ ถ้าเป็นไปตามที่พ่อแม่ครูอาจารย์เทศ ว่าช้างเผือกตัวที่สาม นั่นน่ะ จะออกมาปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองศาสนาและสถาบัน แล้วก็เลยประชุมลูกเรื่อยๆนี่แหละ คอยนะลูกนะ คอยช้างเผือกตัวที่สาม เราจะได้ร่วมด้วยช่วยกันกับองค์ท่าน คอยพระผู้มีบารมี รูปนั้น แล้วก็คอยผู้ที่มีบารมีที่เป็นอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้น ที่ร่วมด้วยช่วยกันในการทำให้หลักธรรมหลักวินัยสว่างไสวครอบโลกครอบจักรวาลมั่นคงต่อไปต่อไปตามนานเท่านานคอยนั่นแหละเราเลยว่างั้นแล้วก็คอยอยู่นี่ กี่ปีแล้ว ปีสี่สิบเก้าเราได้ยิน จนหลวงตาเข้าสู่มหาปรินิพพานปีห้าสี่ เดี๋ยวนี้ปีหกสิบหก เมื่อไหร่ล่ะ จะได้เห็นช้างเผือกตัวที่สาม เห็นไหม อืม เดี๋ยวนี้เราจะพูดถึงความยิ่งใหญ่ และความเสื่อม หลวงปู่ว่าความเสื่อมมีมากกว่า พระเราไม่ถือธรรมถือวินัยเป็นใหญ่ ถือสายนั้นสายนี้เป็นใหญ่ ถือยศถาบรรดาศักดิ์ถือยศถาบรรดาศักดิ์ลาภสักการะเป็นใหญ่ ไม่ได้ถือธรรมถือวินัยเป็นใหญ่ เห็นไหม เราก็คอย ตอนแรกก็ลงนั้นบ้างอ่ะรูปนี้บ้างเห็นไหมล่ะพ่อแม่ครูอาจารย์ก็ล่วงไปล่วงไป เห็นไหม